พระอาจารย์เจ้าคะพอดีคุณเจี๊ยบค่ะเจี๊ยบสุทธินี อยู่กับพวกเราด้วยค่ะก็เลย
อ่า
เจี๊ยบอยากจะชวนเจี๊ยบมาแบ่งปันว่าเป็นยังไงบ้างเห็นอาการดีขึ้นด้วยค่ะมีสายเสยออกไปแล้วค่ะเชิญค่ะเจี๊ยบ
โอเค โอเคโอเค
เสียงอาจจะแห้งหน่อยเพราะว่าเพิ่งดึงสายออกวันนี้ ค่ะ
อืม
ก็ จากประสบการณ์ที่มาเกือบเดือน
เป็นไง
นอนโรงพยาบาลประมาณ20 วันค่ะ ก็เห็นเวทนาแต่มันก็แค่เห็นไม่ได้เข้าไปเป็นค่ะ มันก็ อยู่เฉยๆอ่ะพระอาจารย์มันไม่ได้มีอะไร อันนี้การปฏิบัติมันทำให้เราไม่ไปทุกข์ ไม่ไป อะไรกับมันนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือย้ายออกมา อยู่ที่ศูนย์พักฟื้น เพราะที่แรกอะที่หมอให้ออกมาเพราะว่า หมอบอกว่ามันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว ก็คืออาการจะทรงๆแต่ปรากฏว่าพอมาอยู่ที่นี่อ่ะ อาการกลับดีขึ้น เริ่ม การย่อยเริ่มทำงาน แล้วก็วันเนี้ย หมอก็เลย ให้ลองถอดสายดู ที่จมูกถ้าสมมติว่า ตอนนี้ปัจจุบันไม่ได้กินอะไรนะคะ ได้แต่กินนมทุกวันวันละ10 กว่าแก้วแต่เป็นนมพิเศษซึ่งมันย่อยง่าย อันเนี้ย ถ้าสมมติว่า ถอดสายแล้วแล้วนมมันทำงาน ก็จะค่อยๆปรับ ให้อาหารอ่อนๆดูเพื่อจะให้ฟื้นฟูการย่อยอะค่ะ แต่ว่า ในส่วนของการปฏิบัติก็ยังปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งวันนี้ที่ดึงสายออกก็พิจารณาตามว่าตอนขณะดึงสายออกอะ เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรก็รู้สึกว่ายังนิ่งยังเฉยอยู่กับการที่มันเป็น
อืม อืม
ก็ยังเป็นผู้ดู เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
อืมอืม
เป็นอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้หนักกว่านี้ก็เป็นมาแล้วตอนนี้ดีขึ้นก็เป็นไตรลักษณ์อ่ะมันไม่แน่ไม่นอนอันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีแล้วก็ไม่รู้อีกอ่ะพระอาจารย์
อืม อืม
ค่ะ
มันมีอันหนึ่งนะ มันว่าเป็นอะไรก็ได้ กับ เลือกยังไงก็ได้ มันเป็นอะไรก็ได้เนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้อย่างหนึ่งแต่เรามีเลือกเป็น มาเนี่ย
ค่ะ
นั่นแหละ นะแล้วแต่องค์ประกอบของมันแต่ว่าเป็นที่เราอะจิตเราอะสามารถ ที่ไม่เป็นไปไม่เป็นไปกับเขาได้นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่
ค่ะ
จะต้องฝึกฝนให้ดีว่าเมื่อเผชิญเมื่อเรียนรู้เมื่อเจอเหตุการณ์จริง จิตยังคง บ่งบอกถึงคุณภาพแห่งความเป็นอิสระคุณภาพแห่งการปล่อยวางให้ทุกสรรพสิ่งดำเนินไปตามสิ่งที่เขาเป็น นะ เร็วบ้างช้าบ้างแต่ก็ปล่อยไปอย่างด้วยที่จิตใจที่ไม่เหนี่ยวรั้งไม่ยึด ไม่เกาะเกี่ยวหรือไม่บังคับหรือไม่รึงรัดใดๆทั้งสิ้นนะแค่ว่าปล่อยให้เขาเป็นไปตามนั้น ก็เป็นเรื่องหน้าที่ของเขาไป หน้าที่ของการดูแลใจแล้วก็ดูแลด้วยตัวเอง หน้าที่ดูแลกายก็ปล่อยให้หน้าที่หมอ
ค่ะ
หน้าที่หมอหน้าที่ยาไปอย่างเงี้ยโอเคถ้ามัน
ค่ะ
รู้สึกไม่กังวลไม่อะไรก็ ดีแล้วล่ะให้มันเป็นอะไรก็ได้ของมันแต่อย่าให้ใจเราเป็นด้วยก็พอละ เราดูมันไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะ
ดูไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ
โอเค
กราบนมัสการพระอาจารย์
อยากบอกเพื่อนๆอะไรบ้างไหม อยากบอกเพื่อนๆอะไรบ้างไหม
อยากบอกเพื่อนๆโอ้
ว่าให้เตรียมตัวยังไงบ้างเวลาภาวนา จะได้เร่งภาวนากันเยอะ
โอ้ ก็อย่างที่จะบอกนั่นแหละอย่าประมาทเนาะ ก็ต้องเริ่มปฏิบัติคือเราอย่ามาปฏิบัติเฉพาะในคอร์สหรือปฏิบัติขณะปฏิบัติเท่านั้นเราต้องปฏิบัติตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็แล้วแต่และพอปฏิบัติจนมันเป็นนิสัยอ่ะทีเนี้ย
ๆ
อะไรอะไรที่ผ่านเข้ามาในชีวิตน่ะ มันก็ แค่ผ่านเข้ามา มันก็จะแค่เป็นเราก็จะกลายเป็นแค่ผู้ดูผู้รู้เฉยๆอะค่ะ
อืม
มันอาจจะเป็น
อืม
มันเป็นของมันเป็นเองอะค่ะพอเราทำไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นของมันไปเองเราจะมารู้อีกทีตอนที่ว่าพอเรามาเจอเวทนาหรือเจอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่มันแรงๆเราจะรู้ว่าโอ้ เราก็ รับมือได้โดยที่ไม่เข้าไปเป็นได้
อืม
เพราะการประการที่เราทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันจนเป็นนิสัยอะค่ะ อย่าประมาท <laughs> ความ
อืม
ให้เร่งปฏิบัติกันทุกคนนะ
อันนี้มันไม่แน่นอน
เจ้าค่ะ
ขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆเลยที่แบ่งปัน
วัน เออ
ก็ช่วงนี้ก็พวกเราทุกคนก็ ในการทำวัดเช้านะคะก็ส่งพลังส่ง บุญกุศลที่พวกเราได้ภาวนาร่วมกันค่ะให้กับคุณเจี๊ยบทุกๆวันค่ะก็ตอนนี้ทุกๆท่านส่งหัวใจให้คุณเจี๊ยบกันด้วยนะคะ
นี่แหละพลังบุญของเพื่อนๆนะแบบมันส่งใครจะไม่รู้เนาะว่าจะลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาเดินได้ลุกขึ้นมาถอดสายได้แล้วก็เริ่มกินอาหารอ่อนๆได้อะ
อืม โอเค
นี่ เริ่มไปหัดเดินและ เหมือนเด็กอ่อนนะพระอาจารย์เริ่มไปหัดเดินวันนี้
อืม yeah
ขูดกล้วยกินเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเกิดใหม่ค่ะพระอาจารย์ตามนั้นแล้วเดี๋ยวไป ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
สาธุจ้ะเจี๊ยบหลายๆท่านอยากจะบอกค่ะว่าพอดีได้มีโอกาสไปเยี่ยมเจี๊ยบค่ะเมื่อสักประมาณจำไม่ผิดประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะแล้วก็เจี๊ยบอยู่บนเตียงแล้วก็มีสาย3สาย
โอเค
แล้วเธอก็ทานอะไรไม่ได้ แล้วสายอันนี้ทำอะไรสายอันนี้เอาสายนี้เข้านะสายนี้เอาของเสียเดนออกต้องเอาของเสียออกทางจมูกอะค่ะ แล้วก็มีสายน้ำเกลือด้วยแต่หน้าตาของเจี๊ยบผ่องใสมาก แล้ววันนี้จะดีได้ข่าวส่งข่าวมาว่า ดีขึ้นแล้วก็ถอดสายออกก็เลยชวนเจี๊ยบมาได้มีโอกาสแบ่งปันแล้วก็เจี๊ยบทำให้เราเห็นว่าการภาวนาเนี่ยมันทำได้ตลอดเวลาเลยในยามเจ็บไข้กายอย่างนึงจิตอย่างนึง มันเรารู้สึกแบบ ดีจังค่ะโมทนาสาธุขอให้เจี๊ยบปฏิบัติต่อไปค่ะ